อีควาย ขึ้นตัว หมอยขึ้นตัว เด็กปยอ ฆ่าฆ่าฆ่าอยู่นั่นแหละ เหมือนอยู่สมัยโบราณอีสัส ไม่มีความจริงก็พ่อมึงไงไม่มีความจริง อีควายไฟลุกหมอยขึ้นตัว หมอยท่วมตัว ถ้ากูไม่รู้จักมึงตั้งแต่แรกอะ กูก็ไม่ต้องมาดูหน้าดำๆของมึงหรอกอีสัส ขอให้มึงได้แต่งงานกับพี่มึงนะอีควายไฟลุก อีหมอยท่วมตัว ใช่ค่ะอีควายไฟลุก เป็นคนสวย ไม่ดำก็บ้าแล้วหน้าปานผีกระสือนี่
คือทุกคนดูดิไอ้อิงมันเริ่มก่อนอะ อย่าไปติดตามไอ้อิงนะ